โอเค หายแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม WanboysXD Channel นะครับ คืออันนี้ผมมาแกะแล้วนะครับ เป็นแกะเทปแล้วนะครับ มันก็คือแองกิรัสกับเมกากอซิล่านะครับหรือเมกากอซิล่าก็ได้นั่นแหละ คือทุกเดือนจะมีคลิปเกี่ยวกับรีวิวของเล่นกอซิล่านะครับ แม่ผมให้สั่ง เดือนหนึ่งสองตัวเดือนหนึ่งหนึ่งตัวนะครับขอบคุณแม่มากๆเลย ถ้าเกิดราคาสูงก็ สองตัวต่อเดือน ถ้าเกิดราคาแพงก็หนึ่งตัวต่อเดือน อย่างเดือนที่แล้วที่ผมเอาไอ้ตัวกอซิล่าบังคับได้ไป อันนี้ก็เป็นแองกิรัสกับ เมกะกอซิล่านะครับ แกะเทปไปแล้ว นี่นะครับผมส่งเร็วมากเลยโคตรดีเลย โอ้โห ตัวอย่างเล็กเลย โอ้โห ตัวเล็กไม่เป็นไร อ้าวเดียว เอ้าทำไม ทำไมมีสามตัว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งแค่แองกิรัสกับ กับเมกะก็อดซิลล่าแล้วคิงกิโดล่ามาได้ไงทำไมอ่ะทำไมมีสามตัววะ
พี่วิวซื้อให้ตัวนึง
เจ๋ง แต่ตัวเล็กน้อง นี่ โอ้พี่ผมสั่งให้มาแถมอีกตัวหนึ่งโคตรดีเลย โอ้แองกิรัสเมกะก็อดซิลล่าแล้วก็คิงกิโดล่า อ่ะจริงๆผมเลือกแค่สองตัวนี้นะอ่ะจริงๆจะเอาแองกิรัสกับไกแกนแต่ว่าไกแกนหมดก็เลยเอาตัวนี้ แต่ไม่น่าเชื่อเลยได้คิงกิโดล่าเฉย เออจริงๆผมก็อยากได้แหละคิงกิโดล่า ขอบคุณพี่วิว มาก
คลิปนี้ต้องปิดคอมเมนต์นะครับ อือฮึโอเค อันนี้คือเสียงจากอนาคตอีกแล้ว คือคลิป ก็คือผมอัดไปเมื่อวานแล้ว ผมมาตัดต่อวันนี้ไง อือฮึ ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ต้องปิดคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไป เปิด <coughs> เดี๋ยวผมจะลง คลิปที่เป็นแบบ ให้คอมเมนต์น่ะ คลิปในคลิปนั้นน่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดลงคลิปนี้เสร็จผมก็จะลงคลิปนั้น แล้วให้ท่านผู้ชมไปคอมเมนต์เลยเพราะว่า คอมเมนต์คลิปนี้จะปิดนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปคอมเมนต์คลิป คลิปต่อไปที่ผมกำลังจะลงนะครับ จะลงพร้อมกันอ่ะ โอเค ก็ อย่าลืม donate ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครรวยๆต้องการ donate มากเลยมีอยู่ ยี่สิบสี่ บาทใน TrueMoney ประตู